ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไป เพื่อเตือนตัวเอง ว่าอย่าไปในวันนั้น เอ๊ะ ตัวฉันอีกคนอยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละกัน ฮะ ผมของฉัน แย่แล้ว มันร่วงออกมาเป็นกระจุกเลย เวลาของฉันชักจะน้อยลงทุกที แล้วตัวฉันอีกคนนึงหายไปไหนกันนะ นี่เราต้องเข้าป่ากับเพื่อน วันนี้ก็ขออาบน้ำ แล้วก็นอนแต่หัววันก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก่อนเธอ หนาวจัง อู้หนาวจังเลย เอ๊ะ ลมอะไรน่ะ อย่างนี้คงต้องใส่เสื้อหนาวแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะหนาวหรือเปล่า เราก็คงต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเยอะๆ นอนดีกว่าแล้ว รู้สึกเหมือนว่ามีคนคอยจ้องมองอยู่ตลอดเลย ชักเริ่มกลัวแล้วสิ แต่คงไม่มีอะไรหรอกนะ นอนดีกว่า แล้วฉันก็ฝันว่า เดินเข้าไปในป่า มีเพียงฉันคนเดียว รู้สึกหนาวเย็นอย่างบอกไม่ถูก ฮะ บ้านะ ฉันเห็นตัวเองตาย ช่างน่ากลัวเหลือเกิน พรุ่งนี้เธอห้ามไปไหนนะ อ๋อ ได้ยินเสียงเหมือนคนพูดกับเรา ใครนะ หูแว่วแบบนี้ สงสัยเราจะอาการหนักนะเนี่ย เตรียมตัวออกไปข้างนอกดีกว่า รู้สึกใจคอไม่ดีเลย อู้หนาว เอ๊ะ วันนี้ใส่เสื้อตัวไหนดีนะ ใส่เสื้อตัวนี้ดีกว่า นี่เธอไปไม่ได้นะ